อ๋อพนักงานเพิ Aa, er um, teenage teenage uh, <im <im ่นเปิดประตูให้อ๋ออาสวัสดีสวัสดีเนาะสบายดีเราเป็นต้อนรับยันดีได้พี่น้องเอลยเนาะสบายดีเตะไกลเด้ทั้งนั้นเนาะนาครับพี่น้องเอลยงามงานงานมาจิดบ้างใช่ปะเดี๋ยืนี้มาใกล้เดียืนี้มาใกล้นี่นี่ทงทงว่างอยู่หนึ่งมาเปรี้ยวนแเลพี่น้องเลยตามที่ว่าซื้อมาให้น้องวิจัยบริกะ ຖືว่า OK ดีอยู่พี่น้องเนาะອັນກ້ອງເພິຫົນເມເລືອດເ u t u b e ໃໝ່ນີ້ຊິວ່າເໝາະເລີຍດົນນີ້ນະພາບເພິ່ນແຈ້ງວນ ผม่พี่น้องเลยกลับสบายดีนะครับสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีรุ่นสูงสุดคนเด้อน้อพ่อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบอยจิตอุทุมพรคือเก่าอีกเช่นเคยเนาะอ่าบบว์บัิอยู่ทางฝั่งลาฝั่งแท็กซ่ทางประเทศเนอรน้อพ่อพี่น้องเลยตอนนี้เนาะอ่าทางบอยจิตเองครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีมาอยู่ที่นี่พี่น้องเลยโตเสิได้เข้าไปบึงแล้วพี่น้องเลยไปบึงโทรศัพท์เนาะไปบึง น้ำมันแสนพี่รองเลยนี่ก็ได้บ่ได้แต่ว่าเบิ่งให้เจ้าของผงเนาะอ่ามีแต่ว่าคือซีมีผู้โชคดีนี่แหละน้องพ่อพี่น้องอ่าที่ว่าทั้งน้ำมันแสนเป็นได้ทำนาทีเป็นสะพานบุญให้กับคนรักคนใหญ่คนคือเก่าอีกเช่นเคยไนมมั้งน้องพ่อพี่น้องอัเนี้ยมาอีกรอบนี้ก็ได้เนาะก็ดีใจแล้วพี่น้องเลยดีใจดีใจเนาะมาในี้ก็ได้เอ้าจากไหนก็คือว่าทั้งอ่า ฮันโทตุลชาบฮันนี่โมเคยเข้ามาจันเชื่อไปเสด็จเป็นทางเล็กนะพี่น้องสิไปเบิ้งนี่ยินบมเสนว่าโอ้คักคักคักโมสั่นนปพี่น้องเลยไปนะพี่น้องเลยป้าโตภาพก็อยากสีสั้นๆเนยเด้อนะพี่น้องเลยเอาสบายดีสบายดีอ่าไม่กระชั่นกระเบิดเบ็ดคักก็ดีเมาคลิปพี่น้องเลยแสดงว่าโมนี่ลุยงานหนักลุยงานหนักเออไปบมเสนโมนี่มาซื้อตุลชาบแหย่บัจจิตบอโมนี่ฮะมาซื้อตุลชาบแหย่บัจจิสบอรุ่นบ่ รุ่นเท่กากันเน <c oughs> ป็เนาะอาภูโซดีนั่นจะเป็นไครกันอ,อย่างพี่นได้บอกนเนอร่อง่น้องเดอเนาะมีจวบ้นที่พื้นี้ชื่อผทรัพย์สุกอนแะกะบาบัตอาพนในคลิปบัตรไปมอบให้เพื่อน,น,นเนอจ้ากื้ทรัพย์นนราคาเทอดยยูเซนูบูมีบนะ่เนาะเออบุกเข้าฮอดพี่เลยพน้องเลยเคยื่อแล้วเป็นแน่เคยชื่อแล้วอาเป็นลูกค้าประจํำเพื่นนนอนละบ่พร<ว>ะจำประจําแล้วบ่วัดอันวาวัดสมมาศวัมสินองเนาะวัด VIP พอมาหนิโดยโดยอ๋อผดังงานเินเปิดประตูให้อ๋ออาสบายดีสบายดีเนาะอืมน้องเป็นตอนทำยันดีได้พี่น้องเยเนาะสบายดีเตกัยเด้ทั้งนั้นเนาะ ทไมารรมะน่นจ๊เยอะเลยเนาะบิจิตธรมะเลยเนาะธรมอะไรสิบวคนละบรรยากาศเลยพี่เยบรรยาเลยพแม่ขมาน่้อคอยแต่านวิญญากงานกายเปนี่นใแสดงวันนี้ธร้มะรูนี่ลยาจะมาเมนไปจากบุดมาตั้งแต่ยูซิโน่นุนเนาะข้าพี่เองบอง่ีนะแต่บุญแ่าเพื่อนี่ยคพี่ดาเยเนาะนี่ิจิต่าเพื่นน่ะ เหรคุณบอกเออจะเป็นตัวนี้เลยส่วนี้เท่ากับมีโพนีมีโปแล้วเฉพาะจากหนาวเนาะบึ้งราคามันสูงอืมโดยดยสิบอันนั้นเก้าล้านเนาะในโมเมนต์เนาะสามสิบล้านเก้าแสนเก้าสบ้าพนเดี๋ยเนาะราคาแม่นตามไปโปเท่ากัมีโฟแด้มีโแถมลำโพงมาเซลล์แหละะมีโแถมหนงน้ำ

เป็นมุงบอกเป็นมุงของซัมซุงเออราคาเพิ่มเท่าไหราคาแมนหกล้านสี่แสน,นเกาสิบเก้าาทหกล้านอะตัวนี้โดนม่ซมีสองอะนะสองมีสองคันอะ สาคาเป่งระดาหกล้านจิตเลยเนาะมันนี่มันี่มันจิตบป่ปากามันนี่เด้อปลาพาจหวะเบิงจะมาชื่อบ่ปากเนาะย้ะบางบึงแต่ละคาเนี่คือสุดเยอะเลยดีครับพับไป้อีกมัดจิตเลยเนี่โดยตอนนี้เป็นสีพีผักเนาะล่งงได้ยิงไม่ได้อโดยตอนนี้มันผักนะจอบ่ะนี่ พับขึ้นพับลงได้เป็นกระาทีสีครั้งนักระนาจอันี้กระนาจอม่นเป็นก่หเกอเาพับไ้ับมาเป็นกระด่ห้ตัวนี้มันหองฐันกัรขับได้ก็คือมีประกัทงดิจลจะเอาเ็ดใส่มันแน่นเนาะมีที่อหน้าจอนี่จะไม่หน้าจอเ่ยดิในอหน้าจอคือเวลาับกดกตรงนี้ก็ได้โอ้ห้จอใหญ่วกระดทมได้ดิเนาะผู้ใดที่ไยว้า หมัก nhau อย่างนะเนาะงเลยเได้เปอร์เซ็นด้ที่เนแ่สุงแค่เลยแบคือเวลาอยากใูากเอหมันเป็นตกวสามารถกดมันนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้ที่ผลเนาะี่เดี๋ยวเป็นหน้าจอเน่ยันี้เนาะตัวนี้สามารถเ่ได้อีกนาจอหนึ่งคือจะเป็นแบบี้เลยข้ขังางกันหน้าจอเนาะทับขึ้นไปกันหน้าจออีกี่านเป็นมากเงากพับขึ้น แต่ราคาที่ยังบรยโกคได้เบิร์นเนอร์เาะราคาเพิ่านีใช้ราคาเมนตัวนี้พ่อราคาจะเป็นตัวนีเรารยจ้สามล้านเรา้าองสุดยอดหักแพงแต่ว่าเป็นเงินบาทเทาได้ไหมเป็นเงินบาทกับเลทหกเจ็ดศูนย์กันันเป็นเงินบาทกับโบโบซูงเฮอาโบโบเป็นยานเป็นไงเนาะเีรา่เป็นเป็นเงินเป็นเงินบลักล่าเนลาลด้อตกใจ้นเองอ่าหูพันกไร้อยู่เลยพั ของฟังโดยสีแดงกับสีดำขนาดหูฟันยิงตัวีได้เนาะแต่ตู้เช่าก็เพิ่มไม่คือว่าใน่พี่น้องเนาะราคาแพงกับของดีคือว่าใน่เนาะคือซีดีแหละบอสเซียนเพิ่นจนบุกมาจนฮอดที่เนาะบอจิตตามมาจนมาท่านพี่น้องไงผู้ใดพ้นลายท่านคือที่คุ้นเคยกันดีพี่ทนายเนาะเพราะว่าท่านบอสเซียนกันเคยกัามาซื้อเทือที่สามนี่แล้วพี่ทนายเนาะ าเคยได้พาที่พ้อร้องเราเป็นลายได้บินเอาไว้นอกใจมีเครื่องมีเครื่องใหม่ขามากว่คือจังว่าจะเป็น A สามหักมาหาอยู่ด้อ๋อมีเครื่องมีรุ่นใหม่ขามาเลยจะเป็นสองรุ่นนี้เลยรุ่นใหม่เลยบ้วนะจะเป็นสามหัแต่ว่าซัมซุงเนาะแมนบ่โดยมีซัมซุง oppo iphone เอออะไรเงีใส่ไม่ในเรื่องเนาะแต่ไม่ไกล เออใส่ยุ่งมาด้วยเด้อเนาะขอโทษขออภัยนะใส่ได้นี่ขออนุญาตนะขออนุญาตเด้อขออนุญาตก่อนเนาะอันมามาช่วยคือบ่เห็นจ้ะโอ้มื้อนสิเสือๆีนี่เด้อไินโอเคโอ้แบบนี้วกันพี่น้องเอ้ยเนาะปกติบ่ได้ใก็สิดอกนอยเนาะแต่ว่านี่ตนี้เลยเนาะันลมโดยันลมน่กับเสียงมันค่อยดีปานดเนาะ บกไปเที่ยวบ้น่เสียค่าเฮาให้เด่ยวชียกเลยให้เป็นยูเล่บุงนี่ใแม่บ่เด้สตลมีแจกคันใบเซกะไลโทรศัพท์เลยนี่แม่ยุ่นมาไหมคุบ่แม่นี่จะเป็นมหาหาไม่เลยมันฮอดเลยเป็นบ่นี่ค่าก่าเครื่องก็นี่ะกรฮอดหวังมือวันวันทางวันทาบวแสามาล้นั่นองบ่ท่านย่งลังเปิดโตเนาะเดยเปิดทากับมโตเป็นหมัล่าสุดของซอมซุงเขาเลยตัวนี้เดยอด โดยลองดิบได้ตัวนี้กลองหน้าได้ตป็นูดกันู่แ้คนที่ว่ากํลังสนใจอยู่ตอนนี้ครับมาได้เ้อพี่น้องเด้เนาะสาขาอยู่นี่อหนสาขาสวรรค์ขี l T s สาขาสวรรค์ขีตั้งอยู่บ้านสุนันทานครไกรสอนยว่ที่ไหนครับโ้มามาเสร็จในเมืองตอนกรุงกทนถกางกรุงศรีอยุธยาเลยโวนนี้ห้ามกมีโปลากนมีโป้อีกส่นรุดโดยทั้งส่วนรุ่ขาแขมงนี่ ก็นีเป็นห้อมจำสองแับมาใหม่ดิตกอยู่ในราคาแลก็่ายวิดีโอคือห้องนี้หมเลยอเลยมเลยสายคอนเทนต์คือถ่ายวิดีโอถ่ายรูีตัวนี้่อจุดเลยมได้ป่เชนราคาเป็นก็บืร์ดน้อยู่ป่ะสิบเอ็ล้านสิบเอ็ดล้านหนึ่งานเนาะเอสกั0 หาเนาะเก็บเงินได้บ่คิดบ่พอได้บ่มาวันี้บ่ยังๆอย่าเพิว่า1ลนโอสอเนาะ0 0 0ิได้เนาะอืมว่าเหมาะได้ผจําเพิ่นก็ลาย่เอ้เนาะเหมาะสําหรับทั้งแบบคืองานเฮาแบบเฮานี่เนาะคือว่ามาไอ้ว่าคําเพิ่นสิานปะบ่ว่าซั่นพี่น้องประมาณจัมุงจะปิด้ปด8เิดอยู่จงเนาะ มามาข้ามแนงมันนี here, Man me, gotcha. wow. so, uh, uh, uh ่ไปทำไมมาข้ากันครับตอนนับศูนย์ดูใจอะไรให้กับแชนแบบได้มานี่มาบิ้งชื่อเาบอกนีฟ้องมเป็นมาใหม่เลยสามแ้าตัวนี้จะเป็นราคาหกก้าเลยตีมาใหม่เลยน้องเลยโอ้โหสยงามเห้อนกันดิสงามตัวนี้ก็ยังกางงามคือมันมาใหม่กันนำเลยครับราคาเป็นเท่าไรปันนี้ราคาเป็นแปด้านสามแสนเสบกาัน ถามว่าเป็นเงินเงินบาทอะเงิาทกันประมาณหมื่นาเป็นเงินบาทเป็นเงินบาทโบกใจบรนไดมื่ไปอะไรเนาะปเ่นหน่ยเนาะแตือวาแรเงินน่น่อยเนาะสองจหาร้อยสามสิบกบาทมื่นสองเนาะมันสองไปไปโมืนสองหนึ่ยดสองพัาร้อยสามสิบาทคันเป็นเงินบาทกับโบโบนักบันไดแต่มันเป็นเงินกีเท่าอยา ไมหนึ <S <S ่รือว่าไม่ีนี้ขามาไม่ีมีรุ่นใหม่ขาม้เอเนาะอ่า A55 คับอ่าสามห้านโดย้ีโดย่เหเป็นรีวิวนี่อย่างดีเลยเนาะอ่าอันนี้คืออันนั้นโซ่ไหมอสโซอันนีเป็นโซ่รื่้งขายมามีสีเลยจมีสีดำสีแดะกล้องมันแจ้งงามอแตอาหมอเตอร์ไ หลุดล่าเลยเนาะมีระบบการใช้ได้ตเลยน้ำมันฟุนมเน่าแตห้ถุงน้ำเลยคมัอาจารย์ัแ้วก็้กล้องก็ได้เลยเนาะน้ลาท่ายนกล้องมาได้ลคือืกๆๆนาะโดยควันไม่ค่าเขาคุณนี่เป็นไอ้กล้องมเดอยว่าจะไหนเอาเอาๆอลเซนตบดไปได้คิดได้ว่าสิ ขอเลือกรุ่นที่เขาเป้าหมายไว้าอะไรพี่น้องเนาะอ่าคือว่าอะไรไมอนี้ก็ว่าซื้อโทรศัพท์ให้คนคนหนึ่งเนาะแต่ว่ายังบ้านได้บอกซื้อพี่น้องเนาะให้ไป่รุ่นลงในคลิปต่อไปที่พี่น้องเด้อเนาะดูจิตเอกมากเลยนกับว่าจักรเนี่ยคือมีงูกึ้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่คืออ่ารุ่นอ่าตนี้จะเป็นสามสี่กับหกสี่ทรงนี้เราก็มีโฟอยู่มีโฟตลอดเนาะโดยข้างล่ามีโฟตลอดทั้งรุ่นทั้งแถม สามซโดยต้นนี้กันนมเับสามซอันเมื่อที่ว่าซื้อไหนน้องชุดใจเม่เล่นนะสามซีป้ออ๋อเดี๋ยวตันนี้มาใหม่สามหาเนาะราคาเป็นไปเหตุสูงเนี่ยนิดหอึ่เราะว่าไล่กันขึ้นไปนล้ราเนาะเราตัวนั้นมือสองตัวนัเนาะมสองปลายปอมั่จองมปลายตัวนี้ตัวนี้อนะเวื่ราคาเปขึ้นไปไนนอตัวสามซี

งามเนเดียวเนาะคือไมแต่งงาปเลยไมพเลยเอาเอาแต่ี่เรายอปเลยินีเาดนเดเอาตัวนี้เนี่เนาะเอาตามองพี่เนาะเป็นูม้าพอพอกับรุนนี้เนาะสาสีแต่ว่าสีนีสีเอาสีาเก่ามีแ่เนาะมีสีอย่างนั้นลยสีดำแล้วก็สีเทาแล้วก็สีเขียว สีดำแต่ก็สีนี่เนาะเขียวเขียวแบบหาสีเลยเป็นได้าเล่นกว่าทั้งสีนนีเาะทุกคนเอาสีเขียวทุกคนเอาสีเขียวไปเลยเนาะชุดนี้ก็เอาสีเขียวเพิ่เก่าไปเนาะสีเขียวป็นยิ่งขึ้นกันในปีนี้เอยไฮโอเห็นแล้วสีเขียวนัทุกก่อนอาจจะเอาไปให้เห็นแล้วเนาะโอ้โเด็กก็จะได้ เอาไปเด้อเนาะสมมุติว่เอาเอาสินี้ก็ได้เด้อแต่ว่าเอาอ่า A34 เนาะเครื่องนี่พี่น้องเยเนาะอบิก่อนเออนหาสมุต่เนาะ่ดสมขึ้นหาอยู่เด้นี่ึนหาขึ้นหาแม่นผู้ใดผู้หญิงนี่เจ้าจจูเยังบ่จักเอาก็สิเาอเนาะให้รุ่นเด้อขึ้นหาอยู่ด้แตแบอกเลยเดียวเนาะ

เอเอซาสามเอฟซาสามดเค็มันมากเอฟอะรเองมันคันล้าอยางได้เนี่เป็นพราอะไรั้เพราะมีสาขาูเพราะว่าตัวทีร์โมเซนเซนมันหนาให้หุ่เงยเนาะแล้วอื่อบได้ว่าแมนบ้างไหมมันไม่เคสมีก่อนจะมีวเคตัวกเเนาิดไสมันบ้างนะ สามซี่อะไรเนาะว่าล้วกอันนั้นคืออันซูเนาะตัวที่ว่าใหม่ๆเลยตัวนี้เนาะรุ่นรุ่นแบบของของมาเซนก็ยังมีอยู่เป็นอะไรเาเอสชาสาเอฟนะยังมีอยู่มีอยู่บอได้ว่าเนี่ยเบยังสีนิ่ยังีนหนึ่งเครื่องโอ้นหนึงเครื่องาเบ็ดสาม้ดเนาะไี่เลยมาเดสามเครื่องนี่ยไม่ใช้อไปเครื่องหนึ่ง แพงเนาะโทรศัพท์ก็ได้พี่น้องเลยเบิ่งนะก็ผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้พี่น้องนะเนี่ยผมมีเื้อเอคือกันดอกเนก็ได้แต่ว่าาซื้อคุ้มด้ดอซื้อ้ันคุ้มครับการทํางานของเฮาน้อยเนาะคุ้มคุ้มค่าราคายมามาเบิ่งก่อนอืบ่อก่อนเด้อเนาะลําโพงบ่ตู้พั่นบ่ิ สูพังก็คืได้เงินจีเมนว่าเนาะขายคือกันว่าม่ค้านี่ก็ได้โดยการขายคือกันมึงราคาเป็นหนังทิ่ทำได้ทำแขนคนนี้ได้เนาะเพลงดีแต่ว่าเา่าะคุณคุณภาพอืมันการแบบเสียงดีนะกองดีมันจะยากเงียบขึ้นแน่สิเลก้าเซนเก้านแปดสิพัน ผู <łość> ้เสียงตังใช่ไหมครับว่าคัาเลยมา่คับคัรผู้ที่ังเสียงครักครับนี่แต่ารงามากไปเลนสุดยอดชนักเวอา์ใ ธรรมดาอยู่ได้หนึ่งหอยังแบบฟัโลก้าหน้าวิจท่าน้องซช่วยย้ำหน้าเลยห้พี่น้องเลยเนาะยี่ห้อพ่อมเนาะแบบใจังหวัเดียวาแบบในฟังโลก้าเนียมันแรงอูอเขาแบบฟังให้พี่น้องเลยัห่านเหลฮัลลฮกลโลฮัลโหลฮับโบลฮัลโหลฮัอโหลยัลโหลฮโหลฮัลโหลอหลฮัลโเฮหลฮัลโหลลหลฮัาโห่ฮัลห้ฮลหลฮัลโหลฮัลฮัลนหลฮั้โหลหฮัเลลฮ พี่น้องเนาะคือว่าตาปกเลยเนาะงามพี่น้องเลยงามงามงามมาจิดบ้างจีบวะเดี๋ยวยืนมาใกล้เดยืนมาใกล้นี่นี่ทงทงว่างอยูืน่เลยมาเปรี้ยวแล้วพี่น้องเลยตามที่ว่าซื้อแผนท้องวิจัยเบิร์กจีบว่าโอเคดีอยู่พี่น้องเลยเนาะมันกล้องเบิร์กแจ้งเลยนะสำหรับคนแบบว่าเลือกเบิร์กทูบใหม่จีอว่าเหมาะเลยลุ้นนี่นะภาพเบิร์แจ้งพี่น้องเไยเนาะ โอเคแล้วเนาะอเปิดีมีนิวนี่ตั้งไปเลยบ่หรือว่าเปิดตังเลยก็ได้ล่ะบ่แงกว่าที่มันต้องมีเบอร์โทรบ่หยงเพิ่นยนยันอีกนะายากได้นิวเก่ามีแต่เฮาสิเปิดเครื่องใหมี่เปิดเครื่องแล้วจะคือคือบ่ต้องตั้งหยังก็ได้เนาะเอาไว้เพิ่นตั้งเองีเนาะเพราะว่าปัจจุบันนี้มันบ่คือเก่าได้เนาะเวลาเฮาสิตั้งถ้าเพิ่นอยากใช้วเอง่นะแต่เฮาสิไปตั้งชื่อเฮาอีหยังใช้ก็บ่ได้เนาะพี่้ต้องมาตามชื่อของเพิ่นเองเ แ่ว wow, ่าคือทางร้านเพิ่นก right? <c oughs> <c oughs> ็ร okay. right so uh ับประกงประกันเบิดเนาะมีบัตรออกซือาได้คือได้น่ตามบัตเลยใช่แต่ว่าแต่ว่าเดิมตั้งอนะเดี๋ยวาไปให้เพิ่นตั้งอีกเพิ่เลยาเนาะโดยโแต่ก็ไปซื้อโทรศัพท์ยั้งร้านเพิ่นทั้งอ่าเอาเบอร์เอาซิมใส่เนาะบาร้านเพิ่นเพินมีมนอทางทางร้าบ่เพิ่นก็ส ใส่โได้เลมว่าอัปี่ตีอย่างเครื่องก่อนเช่ไนะแต่ว่าเขาโเขาตั้งหม่ได้าอเลยแต่ว่าโเป็นอยัง้อไม่เปตั้งอีกเพื่อนหรืออะไมีแต่ว่าเซนจใจรักห้าลขายเครื่องก่อนยังงมนขายมึงค่าลูกายอยเย็นใมาเมื่เ้เย็นคนละบรรยากาศห้านยังก้อนนี่นะซื้อซื้ออะไรก็ห้าเอ้าอยหน่อเลยเนาะ อกั้นแปะนี้ลูกค้าสิทธิ์เลยหรอยืมบอกโดยเป็นการเป็นเนลยนะเป็นเจ้านที่มาได้รเล่เนาะเขีย์มี่ได้นอเนาะแต่ว่าก็ก็ภาษายกามีอยู่ในตัวลยบอภาษาภาษาม่อยูมีอยู่ในตัวเนาะสิบมันก็ได้เปอร์เซ็นัางที่ลืมน่นหะเนาะทังทํางานิ่ณลืมนนะ มีเนาะมีมีอะอเคเนาะแต่ว่าดูมีเป็นเพนเฮให้แต่ว่ารุ่นมึงไปซื้อนะมนจตโตัะดูนเลยเ็นตเออมี่ตัวดนเลยี่เป็นี้เคสมียางหน้ามีสายแมน้ามีอะไรเนาะสายมีจะได้โต่่นแต่ว่าาามันเพิ่มสุสุดทางเนาะลอ้ลองมือกล้องมาด้สิกล้องชัดเจนบอกิ ก้องงามพี่เราเไทยไม่ขากับงามเนาะยองกนพี่้อาทั้ง้ทั้งที่มสชวนรดได้สานเนาะงามงามพี่้องเลยเนาะเใส่พันธุ์นี้พี่้องเลยเนาะสีเขียวพี่้อาเลยอ่าในาย้เ่นมเมงกรงนงเนาะบักขัดพี่่เาย กางเละของบุชิตที่ได้ขามาเนาะเป็นห้านใหญ่ดูราเตอบเลยพี่น้องเนาะป้าลงลงไปมีแต่สาาที่เราเก็บเราซื้อมาเรีก็ายได้เยอะกันกันสาาของเพื่นี้มีทุกรุ่นกันพี่น้อยเนาะทังใดที่ว่าสดวงโมงลายการได้เนาะทังที่ว่าแมนมาธานีเนี่ยนะื้อโทรศัพท์เนาะมาธานีได้ไปนอยอาจจะเสิยใจเงินเงนก้อนเยอะหมือนเดทำงานเงินเนก้อนพี่้องเลยหนึ่งหมื่น

โอเคดตกน่แนะน่นอันนี้รุ่นที่มันไม่แก่อนเป็นสรุปราคากะาจะตัวอันนี้เมอวังแรกอยมันดูแต่ปายเนาะอันรุ่นนี้ของยนเนี่เป็ยังงอยู่่เนาะั

ที่เป็นเงนล้วลงไปแสนหกสิบคำตีนมบจิตบูฟี่งไเนาะงานเออคือการแค่นี้สินะ เด้อครับเนาะไปอย่างพี่เน่พี่ต่อเน่เนาะเน่ลาบบุปเปอร์เนาะเออตัวสี่อ่าหนึ่งมือดีมุกดีใจน้องพ่อพี่น้องเนาะอ่าทั้งอ่าครอบครัวเพื่อนน้องพ่อพี่น้องกูที่ว่าเพิ่นได้ อ่าโทรศัพท์ใหม่เนาะอยงไรก็คือว่าเด้อน้องพ่อพี่น้องเลยอ่าขอบคุณขอบคุณเนาะอ่าทางคนละคนใหญ่เพิ่นน้องพ่อพี่น้องที่วร์อ่าซื้อโทรศัพท์เนาะอะไยังนาน่ะอีกคนนึงหรือว่าครอบครัวนึงกันแหละพี่น้องเลยอย่างไรก็อยู่ดีมีเฮงเด้อเน้องาควเจ็บจะได้ความไขอย่ามีปรารถนาสิ่งใดขอใหดดังใจปรารถนาน้องพ่อพี่น้องเลยอ่าเอ้าคนที่ชบคลิปพี่น้องเลยขคอ่าพ่อพ่อเมียพี่น้องบึ้ง อาของปาตู่ปรึกนะพี่น้องเนาะงามไปดิเนาะทักก็ได้พี่น้องเลยฮ่า่ดีเลยพี่น้องเลยแฮกเนาะขักขึ้นกันพี่น้องเลยนี่เลยพี่น้องเลจู่โอ้ของอะไรพี่น้องจุดจุดโอ้เป็นไห้เฮาเซ็กเบินน้งนะ่ยนะพี่น้องเลยเดีบของมันเนาะเือว่ายจวดจวดพี่น้องเลยเจ้ว่าทักเนาะ เฮงนลพี hey, ne, đi, uh ่้องมีดิชาลาดเนาะเมนบ่ชาลัน้นจากชาลาดนี่แหละพี่้องเลยอ๋อโอเคพี่้องเลยโฟกัสสบายดีสบายดีพี่้องเลยโอเค